เธอเข้าใจใช่ไหม เธอเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่ใช่ไหม ฉันยอมเธอทุกอย่างแล้ว ฉันยอมเธอทุกอย่างแล้วฉันขอโทษ
นวลจันทร์ ช่วยหลานฉันด้วยนะ
ฉันขอเด้อดวงจันทร์
สุสุตรี
ขอลูกขอลูกให้ฉันนะ
จริงๆฉันใช่ไหม ที่จะต้องควรที่เป็นฝ่ายสมน้ำหน้าเธอ ฉันใช่ไหม เธอรู้แล้ว ว่าความเจ็บปวด การที่ไม่ได้อะไรเลย แม้แต่อย่างเดียวมันเจ็บปวดแค่ไหน ฉันปล่อยวาง ฉันปล่อยวาง
ฉันรู้แล้ว
ฉันจะช่วยเธอเอง
ฉันเข้าใจทุกอย่าง ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วฉันไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว
ฉันจะให้ลูกชายของฉัน คืนร่างลูกของเธอเอง
ฉันขอนะดวงจันทร์
ช่วยหลานฉันด้วย
ฉันขอให้ฉันเถอะนะฉันกลางนะฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
นวลจันทร์ ช่วยหลานฉันด้วย
ฉันขอแค่นี้
ขวัญแก้ว ลูกได้ยินแล้วใช่ไหมลูก ลูกได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เพราะความแค้นของลูกไง แล้วเป็นยังไงล่ะลูก ต้องมีใครที่ต้องสูญเสียบ้าง แม่เสียใจนะลูกนะ ที่ลูกต้องทำแบบนี้ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าแม่ไม่เจ็บปวด
แม่
แต่การที่ต้องรู้สึกแบบนี้มันได้อะไรขึ้นมา ปล่อยวางเถอะนะลูก ลูกอย่าทำให้การตายของพ่อ มันไม่มีความหมายอะไรเลย รู้สึกว่าแม่ขอร้องนะลูกนะ คืนร่างให้เขาไปเถอะ คืนร่างลูกของเขาไปเถอะนะ ลูกก็แม่ขอร้องกันแล้วกันลูก
พะยะค่ะเสด็จแม่
ลูกฉัน
ใจ
ได้ยินแล้วใช่ไหม ลูกของฉันคืนร่างให้แล้ว
พี่รอฉันด้วยนะ
แม่สำนึกผิด เธอรีบไปสิ ลูกนึกแล้วจะขอ
ถูกให้ฉันแล้วไป
ไป ไป ไป
รีบไปลูก
ไปเราลูก
จะน้อย ไป หาร่างพี่เจ้า กับเชียงของ
เฮ้ยทุกคนหยุด
ไปลูก
พวกมึงจะไปไหนกันไม่ได้ พวกมึงทุกคน ต้องตายอยู่ดี
กวนกา มึงทำแบบนี้หมายความว่าไง มึงจะผิดคำพูดกับกูอย่างนั้นเหรอวะ
มึงสัญญากับพี่
แม่
ระวังตัว
แต่กู ไม่ได้สัญญากับมึงถ้าเช่นนั้นทหารฆ่ามัน
ไป
หนีไป หนีไป
ไปไป
ทหารฆ่ามัน
เอาเฮ้
เอามัน
ส่วนทางด้านฝันแก้วกับไม้วันพยายามช่วยเหลือ ให้